ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะชวนมาทำโชกุปังกันนะครับ วันนี้จะเป็นโชกุปังโกโก้นะครับ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการร่อนแป้งก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแป้งขนมปังนะครับ วันนี้ผมจะใช้แป้งขนมปังตาใบไม้ทองนะครับ เราจะร่อนแป้งก่อน แล้วก็ร่อนพร้อมกับผงโกโก้เลยนะครับผงโกโก้วันนี้จะใช้ของเดซี่นะครับ ร่อนลงอ่างผสมเลย ทุกครั้งที่เวลาเราทำเมนูเกี่ยวกับแป้งนะครับ แนะนำว่าควรจะร่อนสักนิดนึงนะครับ เผื่อแป้งมีการจับตัวมีความชื้นนะครับ จับตัวกันหรือว่ามีเศษอย่างอื่นปนนะครับ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนะครับ เมนูที่มียีสต์เป็นส่วนผสมและมีเกลือนะครับ แนะนำว่าอย่าใส่พร้อมกัน เพราะว่ายีสต์อาจจะตายได้นะครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไป เดี๋ยวเรา คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ เพื่อเป็นการกระจายตัวของเกลือนั่นเอง เวลาใส่ยีสต์ไปจะได้ไม่มีผลเสียกับยีสต์นะครับ จากนั้นก็ใส่ยีสต์ลงไปนะครับ คนให้เข้ากันสักนิดนึง เดี๋ยวเรานำไปตีต่อที่เครื่องเลยนะครับ ระหว่างตีเราจะค่อยๆใส่นมสดจืดลงไปนะครับ ตอนนี้เราก็ตีแป้งมานะครับ ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ นาทีโดยประมาณ ก็แป้งมีความเนียนระดับหนึ่งแล้วนะครับ เข้ากันดีละ เดี๋ยวผมจะพักแป้งไว้นะครับ สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อให้แป้งเซ็ตตัวนิดนึงก่อน เราใช้ฟิล์มแรปด้วยนะ ป้องกันไม่ให้แป้งเราแห้ง โอเค ตอนนี้ผมพักมาครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ผสมเนยสดจืดลงไปนะครับ เราก็ตีต่อจนเนื้อเนียนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ตีแป้งมาประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก็ เนียนใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการพักแป้งนะครับ เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับ หลังจากที่พักมา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แป้งเราก็ฟูเป็น สอง เท่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมนำแป้งออกมาชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ ว่าแป้งก้อนนี้นี่น้ำหนักเท่าไหร่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ก้อนละ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ก็ เดี๋ยวออก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม ในส่วนของตัว สองส่วนนี้นะครับเราก็จะเก็บขอบแบบนี้นะ แล้วเราก็นำมาพักไว้ ในอ่างผสมเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะพักไว้เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับให้มีการเซตตัวอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ในส่วนผสมของแป้งหนึ่งส่วนที่เราแบ่งมานะครับ ตัวนี้ผมจะนำมาผสมกับผงโกโก้นะครับเพื่อเพิ่มสีให้เข้มข้นขึ้นนะครับ ผงโกโก้ที่ใช้นะครับจะเป็นผงโกโก้เดซี่นะครับ ตัวนี้เนื่องจากผสมผงโกโก้ลงไปเนี่ยจะทำให้แป้งเรามีความแห้งมากขึ้นนะครับเราก็จะผสมส่วนผสมของนมสดเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อเพิ่มความชื้นนะครับตัวนี้ก็ทำการนวดให้เข้ากัน ปริมาณที่ผมสาธิตให้ดูนะครับปริมาณมันน้อยอันนี้ไม่สามารถตีด้วยเครื่องได้นะครับเราก็ใช้วิธีการนวดมือแบบนี้เลย นมค่อยๆใส่นะครับอย่าใส่ทีเดียวหมดนะครับเพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยบางทีของเหลวมากเกินไปนี่อาจจะทำให้ตัวแป้งเราเหลวเกินไปนะครับ หลังจากที่เราผสมส่วนผสมดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพักไว้ในอ่าง ผมขอเปลี่ยนอ่างหน่อยนะเพราะว่าอ่างผสมมันใหญ่ไปแล้วก็เอาฟิล์มนะครับถนอมอาหารปิดไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้โดนลมนะเดี๋ยวแป้งเราจะแห้ง เราก็จะพักไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้ผมพักแป้งมาครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับแป้งเราฟูได้ที่ละต่อไปเราจะมาแบ่งผมจะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับเดี๋ยวเริ่มจากไส้ก่อนละกันนะ โอ้ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักในส่วนของตัวไส้ก่อนนะครับ สองร้อยเจ็ดกรัมนะครับก็เราจะแบ่งไส้ประมาณห้าสิบกรัมต่อลูกนะครับ โอ้โห อะไรจะแม่นปานนั้น ก็ในส่วนของแป้งนะครับเราก็จะม้วนนะครับเก็บขอบไว้ด้านล่างแบบนี้ ตัวนี้นะครับแบ่งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักไว้ในอ่างผสมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของแป้งตัวนอกกัน ในส่วนของแป้งตัวนอกนะครับ โอ้ สวยงาม สามร้อยเจ็ดสิบครับสามร้อยเจ็ดสิบหารสี่เป็นเท่าไหร่ครับ เก้าสิบสองจุดห้า เก้าสิบสองนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของการขึ้นรูปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารีดในส่วนของแป้งนอกก่อนนะครับ เราจะแผ่ออกนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำแป้งในที่เราเตรียมไว้นะครับ มาใส่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ใช้แป้งนอกหุ้มเข้ามาแบบนี้เลย หุ้มเข้ามาให้มิดเลยนะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็นำถ้วยฟอยล์มาแล้วก็วางโดยให้ชิดด้านริมไว้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเตรียมอีกชิ้นหนึ่งเราก็นำชิ้นที่สองนะครับ เข้ามาวางไว้ในพิมพ์ แล้วก็วางชิดริมไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำฟิล์มถนอมอาหารนะครับ มาปิดกันลมนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักแป้งอีกเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้แป้งฟูขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ขนมปังของเราก็ฟูได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเตรียมอบแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะอบนะครับ เราเพิ่มความสวยงามนะครับ ผมก็จะผสมนมสดจืด ยี่สิบห้า กรัมนะครับ กับไข่แดงหนึ่งฟองนะครับ ใส่ไปเลยผสมกันเลย ผสมกันแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทาที่ผิวของขนมปังด้านบนแบบนี้ จากนั้นเราก็นำเข้าเตาอบเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อบครบ ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกมาผึ่ง เราพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราถึงค่อยมาฉีกดูเนื้อข้างในกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับโชกุปังโกโก้ของเรานะครับ เดี๋ยวลองดูข้างในหน่อยนะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมเอาออกจากพิมพ์ก่อน โอ้โห อื้อหือ มีความฟูนุ่ม
Oh my gosh!
ดู ชิมเลยดีกว่านะครับ นุ่มมากๆอ่ะ อื้อหือ สูตรนี้นะครับ รสชาติจะไม่หวานมากนะครับ แต่ว่าหอมโกโก้มากๆเลยนะครับ ทานคู่กับพวกกาแฟต่างๆได้นะครับ อร่อยมากๆ ลงตัวมากๆ สำหรับโกโก้ที่ใช้นะครับ ผมใช้ผงโกโก้ตาเดซี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งให้กลิ่นที่หอมโกโก้นะครับ แล้วก็สีที่สวยงามเข้มข้น แล้วก็รสชาติอร่อยนะครับ ในส่วนของแป้งนะครับ ผมใช้เป็นแป้งขนมปังตาใบไม้ทองนะครับ เป็นแป้งขนมปังที่ให้ความเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นทุนกันหน่อยนะครับ ว่าโชกุปังสูตรนี้เนี่ยต้นทุนเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีนะครับ
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของโชกุปังช็อกโก้กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดู สอง แบบนะครับ แบบสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านกับแบบร้านค้านะครับ มาดูแบบแรกสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก่อนนะครับ วัตถุดิบที่ใช้นะครับ แป้งขนมปังตาใบไม้ทอง สองร้อยเก้าสิบ กรัม เจ็ดบาทแปดสิบหก สตางค์ ผงโกโก้เดซี่นะครับ สิบห้า กรัม สามบาทสี่สิบห้า สตางค์ น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม สี่สิบหก สตางค์ เกลือ สี่ กรัม ยีสต์ หก กรัม หนึ่งบาทเก้า สตางค์นะครับ มีนมสดจืด สองร้อยห้าสิบห้า กรัม สิบเอ็ดบาทหกสิบ เนยสดจืด สิบเจ็ด กรัม สองบาทหกสิบสี่ สตางค์ ไข่ไก่ หนึ่ง ฟองนะครับ แล้วก็ถ้วยฟอยล์ใช้เป็นรหัส สี่ห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ รวมค่าใช้จ่ายในการทำโชกุปังช็อกโก้สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านจะอยู่ที่ สามสิบ บาท สามสิบสอง สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูการคำนวณต้นทุนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าบ้าง ในการคำนวณต้นทุนอาหารสิ่งสำคัญที่จะต้องใส่ก็คือค่ายิว ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ จะมีแพคเกจจิ้ง ซึ่งวันนี้เราใช้เป็นถ้วยฟอยล์รหัส สี่ห้าเจ็ดหนึ่ง มีค่าแรงผมเผื่อเวลาไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง นอกจากนี้เราจะมีอื่นๆอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด สูตรนี้นะครับผมทำได้ทั้งหมด สอง ชิ้น ต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ สี่สิบสามบาทแปดสิบสอง สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดบาทหกสิบสี่ สตางค์สมมุติว่าผมขาย แปดสิบห้า บาท ผมก็จะได้กำไรประมาณ สี่สิบเอ็ด บาทกว่าๆนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ โชกุปังช็อกโก้นะครับ เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับ วัตถุดิบที่เราเลือกใช้วันนี้นะครับ เป็นแป้งขนมปังตาใบไม้ทองนะครับ เป็นแป้งที่เหมาะสำหรับทำขนมปังโทสต์แซนด์วิช ทำให้เนื้อขนมสีขาว เนื้อเนียนละเอียดแล้วก็นุ่มนะครับ และก็ใช้ผงโกโก้ตาเดซี่ที่มีความเข้มข้นหอมอร่อยนะครับ ทำให้เราได้รสชาติที่เป็นรสโกโก้แท้ๆนะครับ สูตรนี้ทำไม่ยาก ลองนำกลับไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ